ทักษะการคุยก็ถือว่าเป็นทักษะในการทำงานที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะสำคัญแม้กระทั่งการดำเนินชีวิตของคุณค่ะ ไล่ตั้งแต่การมีเพื่อนฝูง หรือว่าคุยกับแท็กซี่นี่เองค่ะ ทุกคนย่อมรู้ตัวดีอยู่แล้วนะคะ ว่าตัวเองก็ชื่นชอบคนที่คุยเก่ง คุยดี ซึ่งมันตรงกันข้ามกับคนที่พูดมาก คุยมากโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ นักคุยที่ดีไม่จำเป็นต้องพูดมากเลยด้วยซ้ำจะดีแค่ไหนถ้าตัวคุณเองสามารถพัฒนาทักษะการพูดคุยให้ดีขึ้น ผลก็คือมีแต่คนชื่นชอบคุณ ไม่เว้นแม้กระทั่งลูกค้าค่ะ มาดูเคล็ดลับง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ และเหมาะสมมากสำหรับคนที่ยังคิดว่าตัวเองคุยไม่เก่ง คุยไม่มีเสน่ห์ ข้อหนึ่ง คว่ำมือถือลงหรือไม่จับเลยก็จะดีมากใครๆก็เชื่อว่าเคล็ดลับนี้ง่ายมากใช่ไหมล่ะคะ แต่กลับไม่ค่อยมีใครทำเลย ซึ่งในยุคสมัยนี้นะคะ ถือเป็นอวัยวะที่สาม ทำให้ผู้คนมีทักษะการคุยต่อหน้าที่ห่วยลง จงคว่ำมือถือลงหรือไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอามาวางบนโต๊ะระหว่างคุยเลยก็จะยิ่งดีค่ะ ตรงนี้คุณก็จะมีเสน่ห์ในการคุยแล้วก็โฟกัสกับคู่สนทนาได้ดีขึ้นค่ะ ข้อสอง ฟังคู่สนทนาพูดให้จบและพยายามอย่าพูดแทรกเป็นเรื่องที่แม้แต่อุ้มเองก็ใช้เวลานานกว่าจะบรรลุทักษะนี้นะคะ คนที่พูดเก่งพูดเยอะมักจะมีจุดอ่อนในเรื่องนี้มากๆ เพราะสัญชาตญาณความอยากรู้อยากเห็นและอยากเป็นฝ่ายพูดซะเอง จะทำให้พวกเขามักจะพูดแทรกคู่สนทนาโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว เรื่องนี้อาจจะทำให้คู่สนทนานะคะ ไม่อยากพูดต่อ และเผลอๆนะคะจะไม่ชอบขี้หน้าคุยเอาง่ายๆ จงฟังคู่สนทนาพูดให้จบและเช็คว่าจบหรือยังก็ง่ายๆ คือเงียบประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีถ้าพวกเขาหยุดพูดก็เป็นฝ่ายพูดต่อได้เลยค่ะ ข้อที่สาม จงฟังแบบจับใจความให้ได้ การฟังแบบจับใจความมีวิธีฝึกง่ายๆก็คือ ระหว่างที่ฟังไปด้วยให้นึกเสมอว่าถ้าคุณเป็นคนพูดแล้วจะรู้สึกอย่างไร ตัวอย่างเช่นคู่สนทนาเล่าเรื่องไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบสนุกมากๆเลยค่ะ ลองคิดตามนะคะว่าถ้าคุณไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นแบบที่พวกเขาพูดคุณจะรู้สึกอย่างไร เพียงแค่นี้นะคะก็ทำให้คุณโฟกัสและคู่สนทนาก็จะรู้สึกเลยว่าคุณตั้งใจฟังพวกเขาจริงๆ จงใช้ภาษากายเพื่อทำให้ผู้พูดรู้สึกโฟกัสด้วย ตัวอย่างเช่น มองที่ตาหรือจมูกแบบธรรมชาติ ข้อสี่ แสดงความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นตามอารมณ์ร่วมของคู่สนทนา สืบเนื่องจากการฟังแบบจับใจความ การพูดคุยที่แสดงออกว่าคุณตั้งใจฟัง และรู้สึกเดียวกับพวกเขา ก็คือความคิดเห็นตามเรื่องของคู่สนทนา วิธีง่ายๆก็คือ ถ้าคู่สนทนาเล่าเรื่องตลก คุณก็ควรยิ้ม หรือบอกไปว่าตลกและแสดงออกด้วยการหัวเราะหรือเรื่องไปเที่ยวญี่ปุ่น การออกความเห็นเกี่ยวกับความรู้สึก เช่น น่าไปเที่ยวจังเลย จากที่เล่าให้ฟังอากาศคงหนาวน่าดู อะไรทำนองนี้นะคะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยม แล้วก็ทำให้คู่สนทนาชื่นชอบคุณมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ข้อห้า ตอบคำถามต่อเนื่องจากเรื่องที่คุยนี่ก็คือทักษะขั้นเทพเลยค่ะ ถ้าเป็นการขายก็จะทำให้ลูกค้า คายข้อมูลนั้นออกมามากขึ้นอีกด้วยค่ะแต่กับคู่สนทนาคือการทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายพูดมากกว่าเพราะธรรมชาติของคนเรานะคะชอบที่จะเป็นฝ่ายพูดกับคนที่ไว้วางใจยิ่งไว้ใจมากก็ยิ่งเล่าเรื่องได้ทุกเรื่องแบบหมดเปลือกเลยค่ะหรือแม้แต่เรื่องลับสุดยอดบางอย่างเลยด้วยซ้ำค่ะวิธีง่ายๆก็คือหลังจากฟังจบแล้วหรือแสดงความคิดเห็นแล้วก็ลองก็ลองถามคำถามที่ต่อเนื่องจากเรื่องที่คุยได้เลยค่ะเป็นไงคะสำหรับห้าวิธีง่ายๆอยากให้ทุกคนนะคะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน